ทอง เงินไหลนองทองไหลเข้าเด้อ มีผู้รักเขาเฮอ ขอแบ่งขอปันเด้อ
คนบ้านนี้มีแต่อีนี่ อีผู้สาวเก่า
รถไปสวรรค์ หารถไปสวรรค์ ไปฮับนางจ้อยนะ มาแต่ไทย มาฮอดค่ำบัดนี้นะ เอาผัวมานำเลย ผัวมันก็ผ่านด่านบ่ได้ มันก็เลยติด
เนาะว่าลูกสาวหล้าขาดขาหลายแท้เลย ว่า ถ้าว่า
หลายใช่ปะ
พอห้าก็สิห้า
ผู้ใด
ยาก
ก็เลยผู้นี้
บ่
บ่แม่นผู้นี้บ่
ผู้นี้ ผู้นี้ผู้ลา
อันนี้นะ
ยะแม่น
อันนี้ผู้ลาใช่เนาะ
ผู้ลาอยู่ผู้เฮาน่ะ
ฟังเพิ่นเว้ากัน
บ้านเนาะ บ้านนี่เพิ่นเว้าว่า 2 ล้าน 5 หมูตัวหนึ่ง
อันนี้ได้ก็กิน บ่ได้ก็เอา ได้แล้ว ตัวนี้นะบอกรอบ
ซื้อเนาะ สายพันธุ์ หาในละได้ครบเนาะ มีเงินอยู่ 2 ล้าน
นับแล้วบ่ มาไหม
300,000 1 สลึง
เนี่ย บ่มีได้คำนะ ว่าจะดอกว่าบ่มีมาแล้วฮะ
บ่แล้ว มือมันเขา มันฮีบมันใช้มันแล้วว่ามันบ่ได้ว่าอะไร สลึง แต่ว่าตัดอยู่หั่นแหละ มันว่านั่นก็ตัดอยู่ในบ้าน อันบ้านหนึ่งหั่น บ่อนนี้ได้เด้
ไปใส่ไป ความพอใจสองกำสองฝ่ายไป ไปเบิ่งจอกนี่กัน
หน้าจอกจางผู้เด้
จาง
เฮ็ดอยู่ดอก เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่ดอก
เฮานี่ยังว่าไก่ ไก่เฮานี่ยังว่าไก่ เขาผู้ภาคใต้
หลานอยู่บ้านหลานอีเพิ่นเอาอีเล่น
ก็เขาเห็นอยู่แล้ว เขาก็ไปย่อไปเบิ่งเลย ไปคอยแลน มันก็ลัดไปเลย
มาบ่ครับ
ติดก็บ่แม่นเอาเมือดอก
นางก็บ่ผู้เนาะ ก็บ่ผู้ตีนเจ้า
หาเราคือเขาอยู่ คือเขาอยู่ตลาดบ่เห็นบ่ได้
สองกำสองปลาย ที่เป็นหลักฐานและที่ลูกหลานในมื้อนี้ มีสวัสดีมื้อนี้ เพื่อผู้เป็นผู้ผัวเมีย อีสานจะเข้าในเลย ສາທາລະນະລັດ ປະຊາທິປະໄຕ ປະຊາຊົນລາວ ສັນຕິພາບ ເອກະລາດ ປະຊາທິປະໄຕ ອິດສະຫຼະພາບ ຖາວອນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ເມືອງສັງທອງ ບ້ານວັດສົມບູນ ເລກທີ 128/ນບ ລົງວັນທີ 3 ເດືອນ 5 ປີ 2025 ບົດບັນທຶກການສູ່ຂໍບ່າວສາວ ອີງໃສ່ກົດໝາຍວ່າດ້ວຍຄອບຄົວ ສະບັບເລກທີ 05/ສພຊ ລົງວັນທີ 26 ກໍລະກົດ ປີ 2008 ອີງຕາມຄວາມມັກຮັກຂອງຄູ່ບ່າວສາວ ໃນວັນທີ 30 ເດືອນ 5 ປີ 2025 ຢູ່ທີ່ເຮືອນນາງບຸນມີ ໜ່ວຍ 6 ບ້ານວັດສົມບູນ ເມືອງສັງທອງ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ໄດ້ມີການສູ່ຂໍບ່າວສາວ ເພື່ອເອົາກັນເປັນຜົວເມຍ ຕາມຮີດຄອງປະເພນີຂອງລາວເຮົາ ລະຫວ່າງທ້າວວັນ ໃສ່ວັນຊື່ໆ ວັນ ວັນ ນາມສະກຸນມັນ
ວັນນາ
ອາຍຸ 24 ປີ ອາຊີບເຮັດນາ ມັນບໍ່ມີລະ ມາຂຽນໄປເນາະ.
ບໍ່ວ່າອາຊີບກະ
ອາຊີບເຮັດນາ
ເຮັດນາໂລດ.
ເອົ້າ ເຫັນພະນັກງານນະ
ເຮັດແນວອື່ນໃຫ້ມັນດີກວ່າກໍມີ.
ອາຍຸ 23 ປີ ອາຊີບເຮັດນາ ຢູ່ບ້ານສົມບູນ. ຜ່ານການປຶກສາຫາລືທັງສອງກ້ຳ ສອງຝ່າຍເປັນເອກະພາບດັ່ງນີ້ ຝ່າຍຊາຍໃຫ້ມອບຄ່າແກ້ວສອດສິນດອງທັງໝົດ 30 ລ້ານກີບ ເປັນຄຳ 1 ບາດ ປົງສົດໃນມື້ຂຶ້ນພ້ອມຕົວທ້າວ 5 ລ້ານກີບ ຄຳບໍ່ມີ ແລະມື້ແຕ່ງດອງ ມາຖອກເພີ່ມອີກ 15 ລ້ານ ຄັນລວມກໍເປັນ 20 ລ້ານນະ ຖອກນະ ພ້ອມຄຳ 1 ບາດ ມື້ແຕ່ງນະ. ແລະເງິນທີ່ຍັງຄ້າງໃນຈຳນວນ 30 ລ້ານນີ້ ຍັງ 10 ລ້ານກີບ ຄຳບໍ່ມີ. ໃນຊັບເດີມຂອງເຈົ້າບ່າວມາສູ່ລູກຫາເມຍລະມີຄຳ 2 ສະຫຼຶງເດີ ແມ່ນບໍ່? ຝ່າຍເມຍລະມີຄຳ 1 ສະຫຼຶງ ທີ່ວ່າມາປະກອບກັນ ຄຳວ່າມັນປະກອບຂອງຍັງເປັນບ່າວເປັນສາວວ່າຫັ້ນນະ ກໍໄປປະມານນັ້ນນະ. ແລະມື້ນັດ ມື້ແຕ່ງດອງແມ່ນເດືອນ 4 ລາວ ບໍ່ໃຫ້ກາຍເພັງ ປີ 2016 ເພື່ອເຮັດໃຫ້ການສູ່ຂໍຕົກລົງຂ້າງເທິງນີ້ເປັນ ຈັດຕັ້ງປະຕິບັດທັງສອງຝ່າຍມີການຜູກພັນກັນດັ່ງນີ້. ເງິນນອກຮີດຄ່າດອງ ແລະຄ່າຮີດໃນມື້ແຕ່ງ ທີ່ນາງເຖົ້າແກ່ລະ 800,000 ກີບ ແລະເງິນໂນ່ລະບໍ່ໄວ້. ແລະບາດນີ້ແລ້ວ ຖ້າມີຝ່າຍໃດຝ່າຍໜຶ່ງຫາກບໍ່ປະຕິບັດຕາມບົດບັນທຶກທີ່ຕົກລົງກັນນີ້ ແມ່ນຈະຕ້ອງຮັບຜິດຊອບຕໍ່ກົດໝາຍ ດ້ວຍຄອບຄົວ ກ່ຽວກັບການທົດແທນຄວາມເສຍຫາຍເນື່ອງຈາກບໍ່ປະຕິບັດຕາມການສູ່ຂໍ. ບົດບັນທຶກສະບັບນີ້ ອ່ານຊອງໜ້າພີ່ນ້ອງທັງສອງຝ່າຍ ແລະ ຝ່າຍເຫັນດີຖືກຕ້ອງຄົບຖ້ວນຕາມການປຶກສາເລື່ອງຕົກລົງກັນນີ້ ເຊັນ ໝົດເທົ່ານັ້ນກໍໄດ້ຖື
ພີ່น้องก็คือสิได้ฟังเนาะ ก็เสียงพ่อบ้านเพิ่นนะคะ ก็คือเฮ็ดเอกสารอิหยังให้เรียบร้อย แล้วก็อ่านให้ทั้งสองกำสองฝ่ายฟังเบิดแล้วเรียบร้อย บัดทีนี้ก็สิได้มาเซ็นอิหยังกัน แต่ว่าอยู่ในใบขอใบหมั้นของน้องสาวมะลินี่ สิมีใบ สิมีวันนัด วันที่นัด เดือนนัด ปีนัดว่า ขอมื้อนี้แล้ว ผ่านไปอีกเท่าใดเท่าใด สมมุติว่าปีหน้าวันที่เท่านั้นเท่านั้น เขาให้มาแต่ง เขาสิมีกำหนดไว้แบบนี้เด้อค่ะ อันนี้เป็นของน้องสาวมะลินี่สิมีกำหนดไว้แบบนี้ แต่ว่าก็คือบางเทื่อบางหม่องเพิ่นก็บ่ได้กำหนดอันวันเวลาก็มีค่ะพี่น้อง ใบหมั้นใบสัญญานี่ บางหม่องเพิ่นก็บ่ได้กำหนดวันเวลาว่าต้องมามื้อนั้นมื้อนี้มื้อนี้มื้อนั้นนะคะ แต่ว่าคือของน้องสาวมะลิเนี่ยมีเวลากำหนดให้ว่า เดือนนั้นปีนั้น ปี 26 ที่เพิ่นว่าน่ะ ปี 26 นะ วันที่เท่านั้นเดือนนั้น
บ่แม่น
เป็นมื้อแต่ง เป็นมื้อที่มาแต่ง ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะ อันนี้ก็ขึ้นกับหม่องนำ บางหม่องเพิ่นก็บ่ได้ระบุเวลาไว้ว่าปีนั้นเดือนนั้น บางคนก็ 2 ปีจั่งมาแต่งก็ได้นะคะ ก็สิประมาณนี้ เพราะว่าอันนี้ก็จัดงานก็งานขอซื่อๆ ก็เบิดหลายค่ะพี่น้องค่ะ ทีแรกนะว่าสิเฮ็ดให้แล้วหมดเลย แล้วบัดทีนี้คันเฮ็ดให้แล้วหมดเลยนะ คือน้องฟ้าน่ะบ่มีเครื่องสุมา คำว่าเครื่องสุมานี่ก็คือ ยกตัวอย่างว่ามีแพะ มีผ้า มี
สู่ขอกัน ตามฮีตคองประเพณี เอาอะไรดอง เอาละ ใช้ผู้ใหญ่หลาย บ้านยังบ่พอเลย
ก็ต้องแถวเจ้า มามันได้ใบ
มาแล้ว มาเลิกทางนี้เพิ่นไปแปะเส้นน้ำขาว คือสิมีคนบอกว่าอยู่ทางนี้ เข้าพิธีแนวนี้เนาะ เบิดสองกำสองฝ่ายຮັບຮູ້ນຳກັນ ຈາກນີ້ແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປ ໃຫ້ພວກເຈົ້າເປັນຜົວດຽວເມຍດຽວ ຖືກເງິນໃຫ້ເຕັມກຳ ຖືກຄຳໃຫ້ເຕັມກອບ. ຄັນວ່າໄດ້ເງິນໂດລາຫຼາຍໆແລ້ວ ຢ່າລືມພໍ່ເຖົ້າເດີ. ອ້າວ ຊິວ່າແນວໃດຊັ້ນເນາະ?
ພໍ່ເຖົ້າຜູກກ່ອນລະວ່າ.
ເອົາ ບໍ່ເຫັນຝ້າຍຜູກແຂນ.
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ທີ່ຕາ
ມັນບໍ່ໄດ້ຍາກເດ້ ຄັນກໍ່ເປັນເຮືອນນະມັນຍາກເດ້ຫຼານເອີຍ.
ນີ້ນະ 2,000 ເລີຍບໍ່?
ອໍ
ຕາມັນເລ່ມາແລ້ວ ຕາມັນເຊິງມາ
ແລ້ວ
ຕາມັນເຊິງມາແນວນີ້ແຫຼະ.
ເຂົາກໍເວົ້າວ່າ ກໍ່ໃໝ່ເລີຍ. ກໍ່ເປັນເຮືອນນີ້ຢ່າໄດ້ ມາ ໄກ່ ເອົາໄກ່ມາ. ຄັນຊິໃຫ້ຜູກກ່ອນກໍໄດ້.
ໂອ້ຍ ຍາຍມັນນະ ເຂົາແບບຢູ່ໃນແຈ້ນີ້. ໂອ້ຍ ຜູກລະແຂນອ່ະ.
ບໍ່ ໄມ່ມີເງິນ.
ໂອ້
ມື້ນີ້
ເຮົາໄດ້ເງິນກໍໄດ້ເອົາເງິນ.
ໄດ້ມາແຕ່ງໃຫ້ເຈົ້ານີ້ເປັນຄູ່ຜົວເມຍກັນ ໄຫນ ມັນບໍ່ສ້າງຍາມບໍ່ງາມລະຢ່າເດ້ລູກເອີຍ. ຜູ້ເປັນເມຍໃຫ້ເບິ່ງຄືນເດີ ຕົກຜ້າແລງແຕ່ງຜ້າງ່າຍ ຜົວມາແທນແຕ່ນີ້ລະກິນຫຍັງ? ຜູ້ກະທຽນຈັ່ງໃດ
ເອົາດັງໆ ດີກວ່າ
ເພາະອັນນ່າ ສຳເລັດ ໃນບ້ານເຮົາອັນນ່າ ພົກກິນໄດ້ດອກເດີ ຢ້ານເຫຼົ້າສະແໜງຫັ້ນນະ.
ໂອ້ ເຮົາກໍທຸກຢູ່
ບໍ່ແລ້ວ
ຜູ້ເອົາໂລດ ຜູ້ເອົາໂລດ.
ພໍ່ເຖົ້າ ແມ່ນບໍ່ພໍ່ເຖົ້າ? ຮະ? ບໍ່ໄດ້ກໍ ເຈົ້າສ້າງລົງນີ້ສອງຄົນ
ດ້ວຍເລີຍ ສ້າງໃຫ້ສ້າງ ອົດທົນນັ້ນແຫຼະ ປ່ຽນສິ່ງເກົ່າເອົາແຕ່ໃໝ່.
ມີແຮງ ຄວາມຈິດໃໝ່ໃຈໃໝ່ເດ້.
ມີ ໃຫ້ສຸເຈົ້າສ້າງຂຶ້ນນີ້ຕໍ່ໄປ ອາຍຸທຸກຄັ້ງ ໃຫ້ຍືນແກ່ລູກແກ່ຫຼານ.
ເປັນຜູ້ຮັກເມແພງ ເປັນຜູ້ແກ້ເມ ເປັນຜູ້ຍິ້ມເມແຊວ ແລະ ແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປກໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າໃຫ້ມີ ພາກັນຫາເງິນກໍໃຫ້ມັນໄດ້ເງິນ ຫາທອງກໍໃຫ້ໄດ້ທອງ ເງິນໄຫຼນອງທອງໄຫຼເຂົ້າເດີ ມີຜູ້ລັກຂໍເຮີ ຂໍແບ່ງຂໍປັນເດີ ມານີ້
ຄົນເບິດບ້ານນີ້ມີແຕ່ອີນີ້ ອີຜູ້ສາວເກົ່າ ໄປເຮືອນໃດກໍມັນ ຜູ້ສາວເກົ່າ ຜູ້ສາວນ້ອຍ ເພາະວ່າงั้ນແຫຼະ ຄັນມັນບໍ່ຜົວປ້າເຮົາ ເຮົາກໍເອົາມັນເຖິງ
ເວົ້ານະແມ່.
ເບິ່ງໂລດກໍໄດ້ ຊ່ຳງົວ ຢາກກິນ ຍັງມາຕອບລູກເຂີຍ.
ມັນພໍດີແຫຼະ.
ອ້າວ ພະຍັງຕອບ
ຂໍຮັກແມ່ ຮັກທັງສອງກ້ຳສອງຝ່າຍຫັ້ນແຫຼະ. ມັນພໍດີເວົ້າ ເພິ່ນເວົ້າ.